เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
14 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
กลุ่มประชาชนรวมตัวต้อนรับนายกรัฐมนตรีที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาขณะขอแก้เศรษฐกิจปากท้องก่อนแก้รัฐธรรมนูญค่ะไปติดตามประเด็นนี้นะคะกับคุณน้ำอ้อยขอเขียนกลางรายงานค่ะ
บรรยากาศก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินหรือ EOC กรณีโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ท่าอากาศยานนานาชาติอุตภเปาได้มีกลุ่มประชาชนปกป้องสถาบันและสนับสนุนนายกรัฐมนตรีอำเภอบ้านฉางรวมตัวกันมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีโดยได้ถือป้ายประชาชนคนรักชาติจะปกป้องสถาบันจนวันตายขอให้นายกประยุทธ์แก้เศรษฐกิจปากท้องของประชาชนก่อนแก้รัฐธรรมนูญขอบคุณนายกประยุทธ์ที่เสียสละมาปกป้องชาติให้ประชาชนอยู่รอดและปลอดภัยก่อนเจ้าหน้าที่จะเก็บป้ายไป ทั้งนี้กลุ่มดังกล่าวได้ยื่นหนังสือเรียกร้องเรื่องการแก้ปัญหาปากท้องและการจ้างงานก่อนที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนื่องจากประชาชนตกงานและไม่มีงานทำเป็นจำนวนมากโดยมีนายสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับหนังสือพร้อมกล่าวว่าใครมีปัญหาความเดือดร้อนก็ขอให้ยื่นหนังสือและจะต้องรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศอย่าไปอยู่กับอดีตต้องอยู่กับปัจจุบันน้ำอ้อยของเห็นกลางผู้สื่อข่าว INN รายงานจากท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาค่ะ
ด้านนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะสสระยองพรรคประชาธิปัตย์ก็ให้ความมั่นใจว่าการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงแต่อาจจะมีการแสดงออกบ้างเล็กน้อยถือเป็นสิทธิซึ่งรัฐบาลจะพยายามทำความเข้าใจและในฐานะที่เป็นคนระยองต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีแสดงออกด้วยความสร้างสรรค์พร้อมรับประกันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นค่ะ และล่าสุดเองนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางถึงสนามบินอู่ตะเภาแล้วและเดินทางตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินหรือ EOC กรณีโรคโควิด -19 ที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาซึ่งเป็นสนามบินที่รองรับชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศทั้งนี้ผู้โดยสารทุกคนต้องผ่านการขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองรวมถึงระบบคัดกรองด้านสุขภาพโดยเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินออกมาขึ้นรถเดินทางไปเป็นประธานเปิดทางหลวงระหว่างเมืองหมายเลข 7 ช่วงพัทยามาบตาพุธอำเภอบ้านฉางได้มีชาวจังหวัดระยองมามอบพวงมาลัยดาวเรืองให้กำลังใจ พร้อมกล่าวว่าชาวระยองรักนายกรัฐมนตรีให้นายกสู้ๆขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าขอบคุณชาวระยองที่มาให้กำลังใจเราทุกคนถือเป็นคนไทยด้วยกันทุกคนต้องช่วยกันไม่เช่นนั้นประเทศไปไม่รอดค่ะ ต่อกันที่มาดามเดียชี้เรือดำน้ำเป็นงบประมาณผูกพันจริงค่ะวอนรัฐบาลฟังเสียงสังคมและปรับงบแก้วิกฤตเศรษฐกิจและความเดือดร้อนของประชาชนจากโควิด นางสาววทัญญาวงศ์โอภาสีสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 64 กล่าวถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์การผ่านงบประมาณจะซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือของอนุกรรมาธิการว่าในเรื่องของการจัดซื้อเรือดำน้ำนั้นเป็นงบประมาณผูกพันจริงแต่ส่วนตัวมองว่าวันนี้ปัญหาเศรษฐกิจและระบบสาธารณสุขที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายงบประมาณถือเป็นสิ่งสำคัญที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาให้รอบคอบถี่ถ้วนว่าจะใช้งบประมาณอย่างไรในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนและเยียวยาเศรษฐกิจของประเทศให้พ้นจากวิกฤตโดยเร็วที่สุดเพราะวันนี้ประชาชนจนถึงภาคธุรกิจไม่ว่าจะ SME หรือธุรกิจขนาดใหญ่ต่างได้รับผลกระทบจึงอยากให้รัฐบาลรับฟังเสียงสะท้อนจากสังคมและใคร่ครวญในส่วนของงบประมาณต่างๆซึ่งในการพิจารณางบประมาณขณะนี้อยู่ในช่วงที่อนุกรรมาธิการและกรรมาธิการพิจารณาซึ่งวันนี้กองทัพเรือก็จะออกมาชี้แจงรายละเอียดดังกล่าวด้วยค่ะ ปิดท้ายกันที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยอมรับเตรียมรถตัดสัญญาณรอบการชุมนุมขณะที่จับแกนนำ 11 คนตามหมายเหลืออีก 4 คนที่ยังไม่มามอบตัวค่ะ พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวถึงการแชร์ภาพหนังสือคำสั่งให้มีการจัดรถอุปกรณ์ตัดสัญญาณการสื่อสารเข้าปฏิบัติหน้าที่โดยรอบพื้นที่การชุมนุมเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครโดยชี้แจงว่าหนังสือดังกล่าวตนเองออกคำสั่งไปจริงไม่ได้เป็นเอกสารลับแต่อย่างใดเพราะตำรวจต้องเตรียมความพร้อมในการดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมหากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบเกิดขึ้นในพื้นที่ยืนยันรถอุปกรณ์ดังกล่าวไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อยกระดับการดูแลความปลอดภัยหรือละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้ชุมนุมแต่เอาไว้เพียงกรณีพบวัตถุต้องสงสัยก็จะสามารถเข้าปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างทันท่วงทีสำหรับกรณีนี้ยืนยันไม่มีความกังวลที่เอกสารดังกล่าวหลุดออกไปสู่สาธารณะเพราะเป็นคำสั่งที่สั่งการทุกครั้งที่มีการชุมนุมส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มแกนนำการชุมนุมเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่มีการออกหมายจับไป 15 รายและมีการจับกุมแล้ว 11 รายยังเหลืออีก 4 รายซึ่งมีการประสานมาแล้วแต่ยังไม่เข้ามอบตัวตามนัดหมายส่วนหมายเรียกอีก 15 รายก็ยังไม่ได้มีการรับประสานและมาพบพนักงานสอบสวนเช่นกันซึ่งในส่วนของหมายเรียกเป็นข้อหาที่อยู่ในศาลแขวงมีอัตราโทษไม่เกิน 3 ปีเช่นความผิดตามพรบความสะอาดพรบควบคุมโรคและพรบจราจรค่ะ จบการเสนอข่าว 14:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.